คุณผู้ชมครับนับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมียนมาห่างจากบ้านเราประมาณพันกิโลเมตรตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานับจนถึงวันนี้เนี่ยก็ สี่สิบเจ็ด วันแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังคงอยู่ในความสนใจทั้งในเรื่องของประเด็นสาเหตุของทำไมตึกสตง.ที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนับกิโลเมตรจึงถล่มลงมารวมไปถึงเรื่องของการค้นหาร่างที่ยังคงติดค้างอยู่ภายในซากปรักหักพังของตึกสตง.ที่ถล่มลงมาเมื่อเช้าเขามีการทำบุญ
ค่ะ
ทำบุญเพราะว่าเขาจะยุติในเรื่องของการค้นหาในส่วนของร่างที่ติดค้างอยู่ตามเศษซากต่างๆแล้วต้องยอมรับว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย ร่างในช่วงหลังๆที่เราเจอเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่ครบมันไม่สมบูรณ์แบบเป็นร่างเต็มๆมันเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์
ค่ะ อืม
หลายๆชิ้นส่วนต่างๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ญาติของบรรดาที่มาแจ้งเอาไว้เนี่ยคนที่สูญหายเขาก็มีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลไว้ส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นชิ้นส่วนต่างๆที่มีการค้นพบเพิ่มเติมเขาก็จะไปพิสูจน์อัตลักษณ์ว่ามันจะแมทกันกับในส่วนของญาติของใคร
โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่บอกว่า เจ็ด คนด้วยกันที่ยังรอคอยในเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์กันอยู่เนี่ยนะคะเห็นบอกว่าการส่งมอบคืนพื้นที่ให้กับทางสตงเนี่ยยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมนะคะแล้วก็ทางกทมเองก็พยายามที่จะเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จสิ้นเพื่อจะส่งมอบคืนให้กับทางสตงควบคู่กับเรื่องของการดำเนินคดีแล้วก็การสืบสวนสอบสวนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับซึ่งปฏิบัติการในการค้นหาอย่างที่บอกไปล่วงมาวันนี้เนี่ยก็คือ สี่สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ สี่สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาถือว่าตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจในการค้นหาแล้วเบื้องต้นก็มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเก้า คนและอยู่ระหว่างการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลอีก เจ็ด คน วันนี้ครับก็จะมีการเริ่มส่งคืนพื้นที่อย่างเป็นทางการให้กับสตง.และตำรวจเองก็มีการเข้าอายัดและควบคุมพื้นที่ทันทีขณะที่เมื่อช่วงเช้าครับกรุงเทพมหานครก็จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาทางผู้ว่าสตง.ก็มาร่วมในพิธีด้วยครับ โดยพิธีทำบุญตักบาตรจัดขึ้นในเวลา เจ็ดนาฬิกาที่บริเวณอาคารหอประชุมด้านข้างอาคารสตง.ที่พังถล่มลงมาคือเดิมทีเนี่ยเขามีการวางแผนกันว่าจะมีการทำพิธีข้างนอกอ่าแล้วก็จะเดินเข้ามาในบริเวณจุดที่เกิดเหตุแต่ฝนตกไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ฝนตกค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับเลยเปลี่ยนมาทำในพิธีในบริเวณหอประชุมด้านข้างแทนนะครับซึ่งนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งมีพิธีการในการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้ารูปมาทำบุญตักบาตร ขณะที่นายมนเทียนเจริญผลครับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินก็เดินทางมาร่วมด้วยก็มีการถูกสื่อเนี่ยครับท่านผู้ว่าสตง.ก็ถูกสื่อเนี่ยรุมถามถึงความคืบหน้าในการสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้ว่าสตง.บอกครับว่า
ค่ะ
ไม่ได้เพิกเฉยนะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ได้ลอยตัวเหนือปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยทางสตง.มีการดำเนินการมาโดยตลอดแต่ไม่ออกสื่อซึ่งการตรวจสอบก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายส่วนการดำเนินการหลังจากคืนพื้นที่แล้วจะทำอย่างไรต่ออันนี้ผู้ว่ามนเทียนก็บอกว่าก็ขอรอประชุมกันในวันนี้ก่อน
เดี๋ยวจะมีการคืนพื้นที่แล้วมีแผนยังไงบ้างคะ
นี่ไงเดี๋ยวคุยก่อนเดี๋ยวให้เขาคุยเรียบร้อยก่อน
อืม
เนาะเดี๋ยวคุยเรียบร้อยก่อน
แต่สำหรับกรณีผู้รับเหมาช่วงยืนยันว่าไม่ทิ้งใช่ไหมคะ
เอ่อตามกฎหมายเนาะว่ากันตามกฎหมายว่า
แต่ได้เห็นหนังสือที่เขา
ว่า ว่าเอางี้มันเป็นเรื่องเรื่องของกฎหมายอ่ะก็ว่ากันตามกฎหมายเนาะอ่าว่างั้นแล้วกัน
ผู้ว่าค่ะที่ผ่านมาเหมือนมีกระแสดราม่าว่าเหมือนแบบท่านลอยตัวเหนือปัญหาตรงเนี้ยเรามีความกังวลไหม
เอางี้แล้วกันเนาะทำทำบุญ ไม่ใช่ลอยตัวหรอกเราทำงานตลอดเวลาเนาะ
เออ
เพียงแต่เราเราไม่ต้องการออก
อย่างที่บอกไปค่ะพิธีทำบุญเดิมเนี่ยกทมมีแผนนะคะจะเดินบิณฑบาตจากที่บริเวณถนนกำแพงเพชรสองหน้าอาคารสตง.แต่ว่าฝนตกลงมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะทำให้ต้องมีการปรับแผนทำพิธีภายในอาคารแทนค่ะจากนั้นในช่วงแปดโมงเช้านะคะพระสงฆ์ได้ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศแก่ผู้เสียชีวิตโดยมีประชาชนครอบครัวของผู้ประสบภัยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะทั้งทีมกู้ภัยทีมเคนายเนี่ยเข้าร่วมด้วยซึ่งหลังพิธีทำบุญแล้วทางผู้บริหารกทมและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานกู้ภัยทั้งหน่วยงานภาครัฐทหารตำรวจภาคเอกชนรวมถึงทีมเคนายจะร่วมพิธีไว้อาลัยด้วยก็มีการวางดอกไม้สีขาวไว้อาลัยให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้แล้วก็ร่วมถ่ายภาพส่งท้ายนะคะก่อนที่จะมีการส่งมอบพื้นที่อย่างเป็นทางการและในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางกทมค่ะจะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมพร้อมปิดภารกิจในการค้นหาหารือแนวทางส่งมอบพื้นที่คืนให้กับสตง.เจ้าของพื้นที่และทางตำรวจก็จะเข้าทำการอายัดพื้นที่เพื่อดำเนินการสืบสวนในคดีต่อไปค่ะ
อย่างที่บอกว่าหลังทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางผู้ว่ากทมและผู้เกี่ยวข้องก็เนี่ยตั้งโต๊ะ ร่วมในการแถลงปิดภารกิจการค้นหาและรื้อถอนซากอาคารอย่างเป็นทางการเพื่อคืนพื้นที่ให้แก่สตง.ครับโดยวันนี้เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะทำการถอนกำลังเคลื่อนย้ายทั้งเครื่องมือเครื่องจักรกลต่างๆรวมไปถึงตู้คอนเทนเนอร์ออกให้หมดกำหนดเสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้โดยวันดังกล่าวนั้นทางกรุงเทพมหานครก็มีกำหนดจะปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ด้วยอย่างเป็นทางการแต่ว่าทางสำนักงานเขตจตุจักรครับก็จะยังคงมีการจัดศูนย์พักพิงกรณีที่ญาติผู้ประสบภัยยังคงประสงค์จะพักคอยเนื่องจากขณะนี้ยังคงมีผู้สูญหายอยู่อีกเจ็ดคนและอยู่ระหว่างการรอผลตรวจสอบชิ้นเนื้อซึ่งอยู่ที่นิติเวชอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกราวๆหนึ่งร้อยชิ้นครับ
ค่ะ